รวมวิธีแก้เมาลดแอลกอฮอล์ในเลือดแบบเร็วๆที่ไม่ได้ผล ดื่มกาแฟขมๆหรือชาเข้มๆหลายคนเชื่อว่าคาเฟอีนทำให้หายเมาลดแอลกอฮอล์ในเลือดได้ซึ่งผิดจ้า จริงๆคาเฟอีนทำให้เราตื่นตัวขึ้นมาอีกนิดแบบเมาๆนั่นแหละแต่ไม่ได้ช่วยให้ขับแอลกอฮอล์ออกได้เร็วขึ้นแต่อย่างใดดื่มน้ำหรือนมเปรี้ยวเจอด่านให้ดื่มนมเปรี้ยวได้ยินกันมาตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่ได้ผลอยู่ดีแหละเพราะถ้าดื่มทิ้งช่วงนานจนแอลกอฮอล์ดูดซึมเข้ากระแสเลือดแล้วน้ำหรือนมเปรี้ยวที่ดื่มตามไปจะเข้าไปเพียงเจือจางเหล้าในช่องปากเท่านั้นจ้า กินอาหารกิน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 อาหารช่วยลดการดูดซึมแอลกอฮอล์ทำให้เมาช้าได้จริงถ้ากินก่อนดื่มนะแต่มากินหลังจากดื่มและแอลกอฮอล์ดูดซึมเข้ากระแสเลือดไปแล้วก็ช่วยอะไรไม่ได้นอกจากช่วยให้ไม่หิวเวลารอประกันตัวอาจารย์เมาไม่ขับนะออกกำลังกายวิ่งวิ่งวิ่งเต้นเต้นเต้นบางคนคิดว่าเหงื่อออกช่วยขับแอลกอฮอล์ได้ซึ่งก็จริงแต่ขับออกมาน้อยมากแล้วยิ่งมาออกกำลังกายตอนกำลังเมาระวังจะเซเซเซล้มบาดเจ็บเอานะพี่ อุ๊ยขอตัวไปฉี่ก่อนนะคะ ก็เหมือนเหงื่อนั่นแหละฉี่อาจจะช่วยขับแอลกอฮอล์ได้แต่น้อยมากมีแอลกอฮอล์แค่ 2-5% เท่านั้นที่ถูกขับออกทางฉี่และเหงื่อที่เหลือกว่า 90% เป็นหน้าที่ของตับจ้า ล้างหน้ารัวๆอาบน้ำเย็นๆวิธีนี้ทำให้ความสดชื่นพุ่งสูงแต่แอลกอฮอล์ในเลือดกับความมึนยังเท่าเดิมคุณจะแค่ตื่นตัวเพราะความเย็นฉ่ำขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้นแต่ถ้าอยากหายเมาจริงๆต้องใช้เวลาครับเวลาที่จะทำให้ตับค่อยๆขจัดแอลกอฮอล์ออกไปซึ่งตับจะขจัดแอลกอฮอล์ได้ 15-25 มิลลิกรัมต่อชั่วโมงขึ้นอยู่กับแต่ละคนและปริมาณที่ดื่มเข้าไปด้วยนะดื่มเยอะก็นานหน่อยแหละถ้าไม่อยากยุ่งยากกับการหาวิธีแก้เมาก็แค่ไม่ดื่มเลยแบบนี้สิดีที่สุดครับ Jones Salad